สวัสดีครับน้องๆ <laughs> มันดูแปลกๆวะทำดำดำดำก็หลายคนอยากให้ผมทำคลิปยาวนะครับจัดไปซึ่งแน่นอนนะครับวันนี้ผมก็จะมาจกปูนทำให้เกมไม่เลิกอันนี้คือตรงเนี้ยผมเคยมีเขาเรียกว่าอะไรวะไอ้ตรงเนี้ยผมมาจกครั้งแรกอ่ะผมเคยเหินไปติดตรงนู้นเว้ย แม่งแล้วก็เกมแม่งเป็นความทรงจำที่แบบแม่งอนาถจัดอะจกต่อไม่รอแล้วนะ มาแล้วมาแล้วเดี๋ยวผมรอตอรอเลยละกันยึบ นี่ นี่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 รอตอรอเลยตอรอครับเอาผมมีอะไรจะบอกอะ
ว่าไงครับ
รักนะครับ
รู้จักยังสัตว์กูไหมโทรชาเหิน ออกตัวแบบฉายเดี่ยวกูไม่ต้องมีกำลังเสริมอนาคตมึงดับชัวร์ถ้าเกิดว่าตอนนี้มันเหลิงไม่ได้ปากหวานหรอกไอสัตว์แต่เมียมึงโดนแล้วยังเขิน
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมาตึงมาตึงจัด
รู้จักยังสัตว์กูไหมโทรชาเหิน ออกตัวแบบฉายเดี่ยวกูไม่ต้องมีกำลังเสริมอนาคตมึงดับชัวร์ถ้าเกิดว่าตอนนี้มันเหลิงไม่ได้ปากหวานหรอกไอสัตว์แต่เมียมึงโดนแล้วยังเขิน one two three แล้วกูจะบอกว่า
ประเด็นคือมาตึงจัดตอรอคนนี้มาตึงจัด ลดความเร็วตอนนี้อยู่ที่ 200 240 240เหินโอเวอร์ได้แบบติดร้อยติดร้อย
let's go ตอนกูจะพูดอะไรพวกมึงยังลองไป
เหินโอเวอร์ติดร้อย อะ นี่ไงเหินปิมคุงเป็นไงเจอเหินปิมคุง
ตำรวจมันบุกมาพวกกูไปแล้วจ้า เมียมึงโทรมาบอกเดี๋ยวจะไปแล้วจ้า
เหินหลอกตำรวจ
งงร้อยผมบอกเลยเหินล็อกปิมคุง ซึ่งตรงนี้ก็เป็นฉากเหินที่ไม่คาดคิดเท่าไหร่เหินโอเวอร์ไปดิบอกเลยไม่มีเตรียมนะเป็นไงเจอเหินปิมคุงไปดิ งงตำรวจปิวตำรวจปิว ต่อรอต่อรอ เกือบ โอ้โหแม่งมาที่เดียวกันเลย แค่ตอรอตึงจัดโอ้น่าจะเล่นได้ยาวๆอ่ะถ้ารถไม่พังนะมาไปเหินอันนี้ MKK ครับเหินหากินของมังกี้คิง ปึ๊บ หนึ่งเต็ปสองเต็ปสเต็ปสามบินไปนู่น มา ตอรอไปไหนอุ้ยหลุดอันนี้หลุดละอันนี้คือหลุดละ ขออนุญาตไปซ่อมรถก่อนรถแม่งรู้สึกช้าๆแล้ว อันนี้หลุดอันนี้หลุดอุ้ยใจเต้นมากเพราะว่าผมอ่ะไม่ได้หนีตำรวจโคตรนานเว้ยโหแม่งตื่นเต้นจัดแบบไม่ได้รู้สึก feel นี้มาโคตรนานอ่ะถ้าเป็นเมื่อก่อนอ่ะผมจะหนีตำรวจโดยที่โคตรสบายอ่ะไม่แบบตื่นเต้นมากเพราะว่าตอนนั้นแบบเหินค่อนข้างบ่อยแล้วตอนเนี้ยผมอ่ะไม่ได้เหินเป็นเดือนเว้ยขออนุญาตจกเลยละกัน ถ้าวันเนี้ยไม้โทรไม่เกมไม้โทรไม่เลิก ไม้โทรอยากเกมเพราะไม่ได้หนีตำรวจนานมาแล้วมาไวมาไวเหมือนเรียกหา คุณตลอมาไวจังอ่ะ เหมือนเขาโกรธใครอ่ะ เขาแบบแฟนอันนี้หรือเปล่าอุ้ยคืออะไรอ่ะมีการดักหน้านะเมื่อกี้อ่ะ อันนี้คือหลอกอันนี้คือหลอก อุ้ยไม่ตกว่ะไม่ตกว่ะ ได้อันนี้ได้อยู่อันนี้ได้อยู่อันนี้ได้อยู่อันนี้ได้อันนี้ได้อุ้ยเสียวเมื่อกี้ได้เสียวเมื่อกี้ได้เสียว ขอเล่นมุมเชิงตรงนี้เลยแล้วกัน ฟึบ โอเคเราขึ้นตรงนี้สบายตำรวจลงล่างโอ้ตำรวจไม่มาอยู่อะ เฮ้ยตำรวจมันตึงอยู่นะผมว่านะอุ้ยตื่นเต้น ขอไปตรงนู้นนะครับ ไม่รู้ตำรวจตกหรือเปล่า อุ้ยเชี่ยมาได้ โอ้ยโอ้ยเจ็บตำรวจชน เชี่ยพลาดไม่ได้เล่นนานเฮ้ยเฮ้ย อันนี้เหินใหม่ อันนี้เหินใหม่ไหมนี่ เชี่ยเมื่อกี้พลาด มาเดี๋ยวต้องไปเหินสุดโต่งของผมละได้เสี่ยวกันบ้างได้เสี่ยวกันบ้าง อุ้ย อุ้ย ถ้าล้อแตกคือเล่นไม่ได้เลย เพราะฉะนั้นผมต้องขึ้นท่อเว้ยถ้าล้อแตกคันเนี้ยคือผมเล่นไม่ได้ โห ขึ้นไม่ได้ด้วยดิ อันนี้เดี๋ยวผมจะเล่นลายหนีเสือปะจระเข้นะ อุ้ย อันนี้ต่อรอ cover ไป เขาน่าจะเปิดเป้า เฮ้ยกูหนีได้นิดหน่อยกูเกมแล้วเนี่ย เฮ้ยรอดว่ะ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 เฮ้ยรอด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 ขอซ่อมก่อนขอซ่อมก่อน เฮ้ยรอดเว้ยรอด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 เฮ้ยมันซ่อมช้าจังอ่ะ <laughs> กลัวไอ้ยะเฉยเฉยไอ้ยะใจใจ แม่ก็ตึงเหมือนกันนะเนี่ยตอรอเดี๋ยวผมจะขับลายจุกให้จนหัวร้อนไปเลยเดี๋ยวไปโชว์ลายแพรวๆที่แบบเฟี้ยวฟ้าวที่สุดใน FiveM อ่ะลายเนี่ยต้องเรียกว่าผมอ่ะไม้โทราชาเหินพอลายเนี่ยผมก๊อปเขามาเอ้ยไม่ใช่ ทุกลายนะผมก็เขาเรียกว่าไงมันต้องประดิษฐ์ประต่อกันเนาะอยู่ที่ประสบการณ์ในการขับลายขับของแต่ละคนก็ไม่เหมือนกันนะแต่ว่าตอนเนี้ยขอจกก่อนเลยละกันจกต่อไม่รอแล้วนะ มาคือตำรวจเขามาไวมากเลย มาแล้วไป let's go ชึบ เอ้ยมีหน่วงมีหน่วงมีแหล่งมีหน่วง
จริงพวกมึงก็มาดิครับรู้จักยังสัตว์กูไหมโทราชาเหินออกตัวแบบฉายเดี่ยวกูไม่ต้องมีกำลังเสริมอนาคตมึงดับชัวร์ถ้าเกิดว่าตอนนี้มันเหลิงไม่ได้ปากหวานหรอกไอสัตว์แต่เมียมึงโดนแล้วยังเขิ
คือตอนเนี้ยผมพิ้วคือผมพิ้ว ไหวดังสายน้ำเว้ย คือผมพิ้วไง แล้วคือผมพิ้วแล้ว
รู้จักยังสัตว์กูไม่โทราชาเหิน
ผิวไหวดังสายน้ำ
ออกตัวแบบฉายเดี่ยวกูไม่ต้องมีกำลังเสริมอนาคตมึงดับชัวร์ถ้าเกิดว่าตอนนี้มันเหลิงไม่ได้ปากหวานหรอกไอสัตว์แต่เมียมึงโดนแล้วยังเขิน one two three แล้วกูจะบอกว่า
นี่คือผิวจริงอันนี้คือผิว มา ลงท่อฮะลงท่อ หนูลงท่อหนูลง ท่อ
let's go ตอนกูจะพวงมาลัยพวกมึงยังลองว่าเช็ดโด เสียงท่อดังสนั่นสะท้อนในหูเป็นเอ็กโคความเท่กูระดับ10ที่ก็โดมินิกทอเรตโตและกูเร็วก็เดอะฟาสมึงต้องเรียกกูว่าก็จากพวกมึงส่งในฟ้าใครจะขวางกู stop แน่นอนเราคนละคาทักกันมากูจะบอกขอบเส้นทางแบบว่าหาใจกูมันพร้อมจะบอกความเท่นั้นเป็นของไม้โทกูใช้ชีวิต
อุ้ยเมื่อกี้งงเมื่อกี้คือลายหนูมุดหลอกหลอกนุชหนู
slow life มันได้เวลากูใช้ flow พวกที่มาขวางจะโดนไหมไม่หลบหรือหลีกสลับกูต้องมองเชียร์ส่งเสียงตะโกนไว้ที่เด็ดต้องเอาไว้ท้ายโชว์วันนี้ไม่โทจะลงไฟอย่าทำเป็นชุ่มเฉียวบอกคำเดียวอารมณ์กูเหี้ยวหนักทะยานสู่ฟากฟ้าไม่เคยช้าหรือคิดจะเลี้ยวกลับพวกไหนอยู่บนถนนเหมือนเป็นขนมให้จับเคี้ยวงานนี้คงพูดได้คำเดียวทำไมไม่โทรไม่เท่แล้วเฟี้ยวสัตว์ยังสัตว์กูไม่โทรชาเหินออกตัวแบบฉายเดียวกูไม่ต้องมีกำลังเสริมอนาคตมึงดับชัวร์ถ้าเกิดว่าตอนนี้
ดูดิอันนี้คือลายสวูสฟาร์ เฮ้ยหนุกว่ะหนุกว่ะหนุกว่ะอันนี้คือหนุกรถแม่งแรงด้วยดิ ก็ตีนก็ตีน สปืบสปาร์สมาร์ทโฟนดีเราต้องชะลอหน่อยเราต้องชะลอหน่อยปึ๊บ ปึ๊บมานี้ เหินระเบิดปิ้มคุก ปกติอะตอรอต้องระเบิดไปด้วยกันเว้ย3คัน คือตอรอที่นี่คือเขาตามเคสไวมากแล้วก็ดีมากๆเลยนะครับก็สำหรับใครนะครับที่อยากเล่นประเทศนี้นะครับ Lock City ลิงก์ดิสประเทศนะผมจะทิ้งไว้ใต้คลิปเลยใครที่สนใจนะครับมาเล่นกันเยอะๆเลยว่าประเทศเนี้ยแอดใจดีแล้วก็หน่วยงานโอเคเลย